สวัสดีค่ะ แตงอ่อนนะคะ นางสาวอรุโณทัย ณ คงคาค่ะ ตอนนี้แตงเปิดร้านเสื้อผ้านะคะ ชื่อร้านอรุโณทัยค่ะ ช่องทางการจำหน่ายทาง Facebook นะคะ ชื่อเพจอรุโณทัยแบรนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมุกคารินเจริญเสียงนะคะ ปัจจุบันเป็น Sales Executive อยู่ที่ Century ทเวนตี้วัน นะคะ ก็ดูแลอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพให้กับชาวต่างชาตินะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าวชิราพรเพชรชัยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท ไอ คิว ไอ Thailand ค่ะ ทำตำแหน่ง Real Estate Broker ค่ะ
ค่ะที่เลือกเรียนที่ Stamford นะคะ ก็คือแตงอยากเรียนในหลักสูตร เอ็ม บี เอ ค่ะ เพื่อที่จะอยากมีธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ตอนที่research หาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยค่ะ ก็ มี ad โฆษณาจากมหาวิทยาลัยหลายที่เลย แล้วก็เลือกที่จะสอบถามในทุกๆที่ แล้วก็รู้สึกว่าทาง Stamford นะคะมีเจ้าหน้าที่ที่ให้ความรู้ แล้วก็แบบให้ข้อมูลได้ตรงประเด็น
จริงๆก็มีหลายปัจจัยนะคะ คือเราสนใจทางด้านการตลาดอยู่แล้วด้วย ก็มีมหาวิทยาลัยหลายๆที่ที่ที่เราสนใจนะคะ แต่ว่าปัจจัยสำคัญเลยก็คือ เราชื่นชอบใน digital marketing อยู่แล้ว
เหตุผลที่เลือกเรียนที่ Stamford นะคะ ก็น่าจะเป็นการเห็น ad โฆษณาครั้งแรกๆเลยค่ะ ที่เห็น Stamford อะค่ะ มีการทำการตลาดว่ามีการเปิดเรียน เอ็ม บี เอ ออนไลน์อะค่ะ ฟ้าก็เลยตัดสินใจเรียน เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ฟ้าเรียนด้านศิลปะมา เรียนเอกนาฏศิลป์และการละครมาค่ะ แล้วทีนี้พอ Stamford เปิดเรียนตัวนี้ปุ๊บ ฟ้าก็เลยตัดสินใจรีบเรียนทันทีเลยค่ะ
แตงชอบการที่อาจารย์นะคะให้นักศึกษาหลายๆท่านได้แสดงความคิดเห็นตลอดเวลาในหลายๆหัวข้อนะคะ เนื่องจากพี่ๆทุกคนก็คือมีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในของตัวเองอยู่แล้วด้วย แตงก็เลยจะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์จากหลายๆท่านมากกว่าจากอาจารย์ท่านเดียวค่ะ
Everywhere is แบบ study room นะคะ แล้วก็คือถ้าสมมติว่าเราพลาดใน classroom เนี่ย เราก็สามารถมาดูย้อนหลังได้อีกทีหนึ่งด้วยค่ะ อาจารย์ที่นี่น่ารักแทบทุกท่านเลยค่ะ แบบประทับใจมาก คือมีอะไรเราก็แบบคุยกับเขาได้นะคะ แล้วอย่างของเราเรียนออนไลน์ก็จะผ่าน โปรแกรมเว็บไซต์ Blackboard ใช่ไหมคะ ก็คือทุกๆ discussion อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถ participate กับเพื่อนได้ คือไม่ต้องกังวลเลย คือทุกอย่างเหมือนเหมือนเรียน onsite เลยค่ะ แค่เราไม่ได้เจอกัน ก็คือทำ activity ได้ทุกคลาสเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงสไตล์การเรียนของ Stamford นะคะที่ฟ้าประทับใจนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องอาจากนอกจากโปรแกรม Blackboard แล้วอะค่ะ น่าจะเป็นตัว discussion ในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างในการเรียนนะคะ เพราะว่าสาขาวิชาอาชีพของแต่ละคนที่ทำงานแล้วเราเรียนร่วมกันนะคะ มันก็จะต่างอาชีพกันไป แต่ว่าเราก็มาเรียนด้วยกัน แล้วก็ได้ศึกษาในด้านแง่คิดของอาชีพของแต่ละท่านด้วยว่าเป็นยังไงอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือของโปรแกรม Blackboard ของ Stamford อะค่ะ เราสามารถกลับมาเรียนย้อนหลังได้ ถ้าสมมติว่าวันนั้นเราไม่ว่างที่จะเข้าเรียนจริงๆอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าสมมติฟ้าแนะนำนะคะ อย่างที่ฟ้าเรียนมาแล้วก็ตอนนี้เรียนจบแล้วนะคะ คือทุกครั้งที่ฟ้าเรียนนะคะ คือตั้งใจเรียนให้จบในคลาสให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรอะค่ะ เราก็สามารถถามอาจารย์ได้นะตรงนั้นได้เลย
แตงได้ประโยชน์โดยตรงเลยนะคะ จากคลาส Digital Marketing ค่ะ เนื่องจากตอนนี้แตงก็ทำเป็นเพจขายเสื้อผ้าอยู่นะคะ อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการยิง ad วิธีการเลือก ad ที่ถูกต้องนะคะทำให้เราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากมาย แล้วก็ได้กลุ่มลูกค้าที่ตรงกลุ่มด้วยค่ะ
แทบจะทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกลยุทธ์ทางการตลาด หรือว่าการบริหารบุคลากรในทีมอย่างนี้ก็ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างอาจารย์เวลาเขาสอนเนี่ยก็ไม่ได้สอนแค่ใน textbook นะคะ เขาก็จะ example มาจากแบบ experience ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยอะไรเงี้ยมาเลือกใช้ปฏิบัติกับทีมค่ะ
เพื่อนร่วมคลาสนะคะ ก็จะมีหลากหลายอาชีพมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะ แล้วก็ด้านการโรงแรม แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการมือหนึ่งคือด้วยตัวฟ้าค่ะ เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์มือสองอะค่ะ เราก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านนี้ได้ด้วยค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วค่ะ เราก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ค่ะ ก็มีการแชร์ connection ในเรื่องของการทำงานให้กันอยู่ค่ะ นี่แหละค่ะ คือ connection ที่ฟ้าได้จาก Stamford